ก็อีกองค์หนึ่งที่อยู่เบื้องหลังก็คือหลวงพี่มหาสุราชเนี่ยที่ประสานคณะสงฆ์ทุกงานเลยเนี่ย ท่านก็จะมีเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องปลื้มปลื้มมาแล้วพวกเราฟังอานิมนต์ครับ
ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบคารวะแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพยิ่ง เจริญพรยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกๆท่าน วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ได้ดูภาพไปเมื่อสักครู่นี้นึกถึงย้อนหลังเมื่อเจอเจอพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตร พระเดชพระคุณหลวงเตี่ยวัดพระเชตุพน ท่านเจอหน้าบอกว่า พระเณรวัดพระธรรมกายไม่นอนกันบ้างเลยหรือ เพราะกิจกรรมเยอะมากทำตลอดเราดูภาพสิ ภาพแต่ละภาพนั้นไม่ใช่เกิดขึ้นได้ธรรมดา ยี่สิบสอง เมษายนปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่มหัศจรรย์ นำมาซึ่งความปลื้มปีติ ไม่ใช่เป็นความปลื้มธรรมดาแต่เป็น แสนปลื้ม แสนปีติและแสนภูมิใจ เพราะอะไร เพราะว่าในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ เป็นวันที่เราจะได้ร่วมบุญหล่อทองคุณยายอาจารย์ องค์สุดท้ายด้วยทองคำ อันหนึ่งละ สองเราได้ร่วมทำบุญตักบาตรพระเณรเป็นแสนแสนรูป ได้ทำบุญเลี้ยงพระเณรเป็นแสนแสนรูป หลวงพ่อได้บอกเอาไว้ว่าในสมัยพุทธกาลได้ทำบุญใส่บาตร แด่พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเจ็ดวันเป็นจำนวนถึงหกล้านแปดแสนรูป หกล้านแปดแสนรูปพระที่อยู่ตรงกลางใช้วิธีการประเคนอย่างไร สมัยโน้น ใช้เทวดาประเคนโยม ใช้อานุภาพของพระพุทธเจ้าใช้อานุภาพของพระอัครสาวกใช้อานุภาพของเทวดาแต่ปัจจุบันนี้พระภิกษุสามเณรมาใช้อานุภาพอะไร ถูกต้อง ปรบมือให้ตนเองหน่อย ใช้อานุภาพความเพียรพยายามของพวกเราล้วนๆดังนั้นการสั่งสมบุญกุศลในครั้งนี้ต้องเป็นแสนจริงๆแสนจริงๆนะ ถ้อยคำประโยคนี้เป็นถ้อยคำประโยคหลวงพ่อ ท่านถามในที่ประชุม ท่านบอกว่าลูก ครั้งนี้พระเณรต้องแสนจริงๆนะ แสนแบบตัวเลขไม่เอา เอ๊ะหมายความว่าเราเคย <laughs> แสนแบบตัวเลขไม่เอาต้องแสนจริงๆอย่างน้อยๆต้องแสนหนึ่งรูปขึ้นไป อย่างนี้จึงใช้ได้ ได้ไหม ได้ไหม ในที่ประชุมหลวงพ่อตอบอย่างนี้เลย หลวงพ่อถามอย่างนี้เลยพวกเราก็ตอบ พระอาจารย์แจ็คนั่งอยู่ข้างๆท่านก็รำพึงเบาๆว่า ลองตอบว่าไม่ได้สิ ทีนี้เราก็ต้อง ได้อย่างเดียว แต่ว่าทำไมจึงกล้าพูดว่าได้เพราะว่าแสนครั้งนี้ไม่ใช่แสนธรรมดา เพราะว่าเพชรมณีใช่ว่ามีทุกภูผา กฤษณาใช่ว่ามีทุกไพรสน แม้ช้างเผือกใช่ว่ามีทุกตำบล เมธีชนใช่ว่ามีทุกครัวเรือน อีกรอบไหม แต่ทั้งหมดนี้อยากจะบอกว่า ไม่ใช่จะเกิดขึ้นธรรมดาแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นยากมากๆแสนนี้ถ้าง่ายก็เกิดขึ้นมานานแล้ว ดังนั้นแสนนี้เป็นแสนที่เกิดขึ้นจริงๆเป็นแสนที่จะตั้งใจและเป็นแสนมหัศจรรย์เป็นแสนที่บุญจัดสรรพระนิพพานจัดส่งจริงๆเพราะเป็นแสนที่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส พลิกชาติพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง พระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ภูเขาควายท่านบอกว่าเมื่อล้านยังไม่ถึงแสนต้องมาก่อน เมื่อล้านยังไม่ถึงแสนต้องมาก่อน ทำไมต้องแสนล่ะครับหลวงปู่ ท่านก็ยิ้มยิ้ม แต่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอยากจะให้ทุกท่าน ทุกทุกรูปผู้นำบุญทุกทุกท่านเข้าใจเลยว่าแสนในครั้งนี้เป็นแสนที่เติมบุญเติมบารมีให้กับประเทศชาติพระศาสนาจริงๆเป็นแสนที่ขจัดอุปสรรคและปัญหานำพาไปสู่ความสำเร็จจริงๆยอดตอนนี้พระเณรเท่าไหร่แล้วล่ะ หลวงพ่อถามเมื่อวานนี้ เอ๊ะเราจะตอบยังไงดี กราบขออนุญาตพระอาจารย์ทั้งสองลุกบอกยอดยอดญาติโยมได้ไหมครับ พระอาจารย์ท่านบอกว่านั่งอยู่นี่แหละเดี๋ยวจะเสียจริยาพระสังฆาธิการ <laughs> ดังนั้นด้วยผลงานของพระอาจารย์ประธานจังหวัดทุกจังหวัดด้วยผลงานของลูกมหาทุกรูปที่อยู่ตามจุดต่างๆด้วยผลงานของผู้นำบุญ ต่างถือดอกไม้ธูปเทียนแพคอยก้มพนมกรไปกราบพระสงฆ์องค์เจ้า ทั่วสังฆมณฑลในเวลานี้ อย่างทุ่มเทเสียสละไม่ได้พรั่นพรึงว่าอยู่ตรงไหนมาทุกทั่วประเทศไทย ขอเสียงบรรลือสาธุการโจทย์ขานให้ดังหมื่นโลกธาตุให้มนุษย์และเทวาได้รับทราบว่าณเวลาตอนนี้ยอดพระภิกษุสามเณรที่ท่านเมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด รูป ขออีกรอบนะ เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด รูป เหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้วครับ และทำไม ต้องมาแปดเจ็ดด้วยล่ะ เมื่อวานถามหัวหน้าฉันทำไมหลวงพี่ไม่บอกตั้งแต่เมื่อวาน ทำไมมาบอกวันนี้ นี่เราก็งง หลวงพี่ไม่รู้หรือหลวงพ่อเกิดยี่สิบสองเมษายนสองสี่แปดเจ็ด แปดเจ็ดมาล่างตรงๆไม่กลับ เห็นไหม ความร่ำรวยบังเกิดขึ้นเป็นอัศจรรย์ไม่รู้จะด้วยเหตุผลอะไรนะครับ เพื่อนที่รักนักสร้างบารมีทุกๆรูป ยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่าน ตอนนี้เหลือเพียงแค่ แปดพัน กว่ารูปเท่านั้นเอง เราก็จะถึงเป้าหมายแล้ว ให้ยอดหลั่งไหลต่อไปเลยนะครับอย่าหยุดยั้งอยู่กับที่ ให้ทุกรูปคิดเสมอว่าไม่มีใครล้ำหน้าฝ่าคำสั่ง ไม่มีใครล้าหลังรั้งสหายทุกทุกคนทุ่มชีวิตจิตใจกายเพื่อบรรลุเป้าหมายหนึ่งแสนชิตังเม ปล่อยไปเลยนะครับอย่ากักอย่ายั้ง ตรงไหนที่ยังไม่ได้นิมนต์ให้เสียงสาธุการห้องนี้สำเร็จเป็นจริงทุกประการใกล้แล้วครับ ลุกขึ้นมาอีกสักรอบวิ่งกันอีกสักครา เพื่อที่จะนำพาขวายความสำเร็จทั้งหมดนี้ถวายแด่บรมศาสดาครูบาอาจารย์ของเรา ยังขาดอีกไม่เยอะนะครับถ้านับไปแล้วเพิ่มยอดอีกสักหน่อยจังหวัดละสองร้อย สามร้อย โยมแม่มาจากชลบุรีเพิ่มอีกสักหน่อยหลวงพี่พระมหากิติพล แต่แต่ละจุดแต่ละอะไรก็ร่วมกัน ยอดร้อยบ้างสองร้อยบ้างบางคนบางท่านอาจจะนึกโอ้โหหลวงพี่ช่วงนี้รถก็หายาก เอาละ ด้วยวิธีการเดินได้เลยเราต้องพยายามไปให้ถึงเป้าให้ยอดทะลุทะลวงไปที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนสองหมื่นขึ้นไปเลย เอ๊ะถ้ามาถึงตอนนั้นแล้วกองคลังจะอนุมัติงบไหมเนี่ย <laughs> มันบอกไม่มีปัญหาพระอาจารย์บอกอยู่ตรงนี้ <laughs> ฉะนั้นไม่มีปัญหาสบายใจได้ ฉะนั้นต้องบอกว่าเอาให้ทะลุไปเลย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามพระเนนมาบางครั้งเราเจอมนุษย์สะมนุษย์โสมนุษย์สเทโวก็พร้อมที่จะอัญเชิญให้สิทธิ์ให้ทางพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้ามาถึงจุดหมายปลายทางได้ถูกต้องไหม ขอแต่เพียงเทวดาอารักษ์อย่าได้เจอเจอมนุษย์สติ ผู้ที่มาขัดขวางไม่ให้พระไม่ให้พระเนนมาทำความดีเลย ยอดพระเนนจะได้ทะลุทะลวงไปเป็นอเนกอนันต์ พระอาจารย์ประธานจังหวัดทุกรูปครับ หัวหน้าศูนย์อบรมทุกๆศูนย์ ผมว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอาจจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า น้องสามเณรตามเป้าหมายของเราเราต้องมารวมกันประมาณสักวันที่ห้าวันที่หก เจ็ด แปด แต่ว่าด้วยสิ้นสุดการอบรมโครงการน้องบางองค์บางท่านก็ต้องลาสิกขาไปเล่นสงกรานต์ <laughs> แต่หลวงพ่อยังมีวิธีการสิ้นสุดของการมาใหม่ได้ไหม ได้ท่านบอกใน ดี เอ็ม ซี แล้ว เพราะว่าต้องแสนจริงๆแสนหนึ่งรูปขึ้นไป ดังนั้นขอให้ประกาศให้ทุกรูปได้รับทราบเลยนะครับผู้นำบุญทุกๆท่าน เอาเท้าอันเป็นมงคลของท่านไปในทุกๆสถานกราบอาราธนาท่านไปเถอะแม้จะบอกว่าวันนี้มีห้ารูปวัดนี้มีสิบรูปเอ๊ะมันน้อยเกินไปเราไม่เอานิมนต์ท่านมาเลย ไม่จำเป็นต้องรอเราไปกราบอาราธนาทั้งหมดทั้งปวงนั้นคือบุญของเรา ทั้งหมดทั้งปวงนั้นคือเราได้สร้างประวัติศาสตร์อันแท้จริงให้กับชีวิตของเรา ตอนนี้เท่าที่ทราบสมเด็จพระสังฆราชหลายประเทศท่านก็จะเมตตามารับบาตรเราด้วย มาแผ่บุญแผ่บารมีให้กับเรา หลวงปู่อายุเก้าสิบปีเก้าสิบเอ็ดปีท่านก็มา เช่นหลวงปู่นรสิงห์ที่ท่านอยู่ที่อุดรหนองคาย ใกล้กับภูเขาควายทางประเทศลาวนี่ยังไม่รวมพระผู้บังบทพระผู้สำเร็จสิทธาดาบทที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะกราบอาราธนาเป็นการส่วนองค์ ดังนั้นให้ทุกรูปได้รับทราบเถิดว่าตอนนี้พระมหาเถระพระเถระระดับสมเด็จพระสังฆราชระดับสมเด็จรองสมเด็จ เจ้าคณะจังหวัดหลายๆรูปท่านก็มา มารับบิณฑบาตเป็นเนื้อนาบุญครั้งประวัติศาสตร์ของเราในครั้งนี้ เอานะครับเพิ่มยอดกันอีกสักนิด ขยายใจกันอีกสักหน่อย ผมว่าอย่างไรเสียก็ตามเราได้ถึงเป้าทะลุอย่างแน่นอน เพราะอย่างไรเสียก็ตาม ก็ยังมั่นใจว่าด้วยการสั่งสมบุญบารมีของพวกเราที่ผ่านมาไม่มีครั้งไหนเลยที่ไม่สำเร็จเราสำเร็จทุกครั้ง ตอนนี้ยอดโคราชนครราชสีมาก็มาเป็นอันดับหนึ่งยอดเกือบจะทะลุถึงหมื่นแล้ว อัศจรรย์ไหม อุบลก็ ห้าพัน กว่ารูป ศรีสะเกษตามมาติดๆ สี่พัน และจะทะลุไปถึง ห้าพัน ตามมาติดๆในไม่ช้า หลวงพี่ว่าถ้าทุกรูปถ้าทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันจากนี้ไปเหลือเวลาเพียงไม่กี่วันเรา ชิตังเมแน่ฉะนั้นร่วมกันพิชิตแสนครั้งนี้ให้จงได้ เอาละในขณะเดียวกันพระอาจารย์ท่านอาจจะหนักใจว่าเอ๊ะพอพระเณรมาแล้วพระเณรจะต้องถือบาตรเปล่าทั้งเดินวนไปวนกลับหรือเปล่าหนอ ไม่ได้ เราต้องชวนทั้งคน และในขณะเดียวกันทองเราก็ต้องล้นองค์คุณยาย ดังนั้นทุกๆรูปต้องทำหน้าที่นิมนต์พระเณรให้ทะลุแสน เชิญชวนสาธุชนให้มาร่วมกันตักบาตรล้นลานธรรม เชิญชวนทุกคนมาร่วมกันหล่อทองคุณยายอาจารย์ให้ล้นองค์ ลั่นกลองรบโบกสะบัดธงพระศาสนา ยี่สิบสอง เมษาอีกพันรูปก็จะอีก แปดพัน รูปก็จะถึงเส้นชัยแล้ว นี่ถ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่ออยู่ใกล้ๆ ท่านก็จะบอกว่าขยักไว้ทำไม ทำไมไม่เอาให้ทะลุวันนี้เลย หลวงพี่ไม่กล้าไปเรียนท่านนยอดวันนี้ <laughs> ขยักไว้ทำไมทำไมให้ทะลุวันนี้เลย ทำไมล่ะครับหลวงพ่อเพราะบอกว่าตอนนี้พญามารกำลังพ่ายแพ้ข้าศึกกำลังฝันสลายฝ่ายเราฮึกเหิม เผด็จศึกตอนนี้ชาติ พระศาสนาจะสันติพวกเราจะชิตังเม ใยมัวลังเลยั้งทับอยู่ทำไม อีกรอบไหม นี่บอกว่าไม่ต้องกักไม่ต้องขยักลุยไปเลยครับพระอาจารย์บางองค์ท่านบอกว่าหลวงพี่ช่วงนี้มันหารถยาก มันหารถยากจริงๆจะมาอย่างไรรถก็เต็มเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่เริ่มมีปัญหาแล้วจ้ะไม่มีรถที่จะนำมา เห็นไหมฉะนั้นในโยโซนอยู่ใกล้ๆกรุงเทพปทุมนนทบุรีสมุทรปราการอยุธยาในโซนนี้จะนั่งรถสองแถวจะนั่งรถอะไรต่างๆอาราธนาท่านมาอย่างเต็มที่ เพราะครั้งนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์เป็นแสนที่มหัศจรรย์จริงๆไม่ใช่แสนธรรมดาจงเข้าใจเถิดว่าไม่ใช่แสนธรรมดา ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสัพพเคราะห์ข้างนอกสัพพเคราะห์ข้างในสัพพเคราะห์ข้างขึ้นข้างแรมนะจะสัมสูญและมาลายหายสูญสิ้นไป ด้วยบุญแสนตักบาตรแสนในครั้งนี้ฉะนั้นถือว่าครั้งนี้เป็นวันที่ประวัติศาสตร์จริงๆดังนั้นตอนนี้พยามารกำลังพ่ายแพ้ข้าศึกกำลังฝันสลายฝ่ายเราฮึกเหิม เผด็จศึกตอนนี้ประเทศชาติพระศาสนาจะสันติพวกเราจะชิตังเมใยมัวลังเลยั้งทับอยู่ทำไม ต้องลุยไปเลยลุยไหม ลุยไหม ภาพของพระภิกษุสามเณรในวันนั้นเราจะเห็นเลยมันจะเป็นภาพที่ประทับตาตรึงใจไว้ในใจของเราตลอดกาลฉะนั้นวันไหนๆก็ไม่สำคัญเท่ากับวันที่ยี่สิบสองเมษายนวันคุ้มครองโลกในปีนี้ ปัญหาอาจมีแต่ทุกอย่าง เราต้องรู้ว่าไม่มีอะไรที่ได้มาโดยฟรีๆพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูดไว้ชัด ฉะนั้นทุกอย่างจะไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆเหมือนอย่างผู้นำบุญท่านนี้ ท่านบอกว่า ไปกราบอาราธนาท่านประธานสงฆ์มาเป็นประองค์ประธานเมื่องานวันที่ยี่สิบสี่เมษาที่จะไปตักบาตรอุบลราชธานีที่ผ่านมา ก็เลยกราบขออนุญาตก็ไปกราบท่านท่านก็บอกว่าติดศาสนาอื่นหมดแล้ว วันที่ยี่สิบสามก็ติด เราก็อยากให้ท่านมาไปวันที่ยี่สิบสามอย่างน้อยๆจะได้พักที่อุบลสักคืนหนึ่งตื่นเช้ามาได้ฉันภัตตาหารเช้าก็รับบาตรได้ ไม่ต้องจุกหลุกเรื่องการเดินทางโน่นนี่นั่น เอาจากนี้ก็แล้วกันท่านก็บอกว่าเอ๊ะแล้ววันที่ยี่สิบสี่เราไปได้ไหม ไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเลย ท่านมีใจอยากจะไปยี่สิบสามไปไม่ได้ยี่สิบสี่อยากจะไปเราก็เช็คทุกสายการบินผลปรากฏว่าไม่มีสายการบินไหนบินตอนตีสี่ตีห้า ไม่ว่าจะเป็นแอร์เอเชียสมายแอร์ทุกอย่างบินตอนเจ็ดโมงเช้าทุกสายการบิน เจ็ดโมงเช้างานเรา เลิกแล้ว ผลปรากฏเราทำยังไงสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ตอนที่จะไปเนี่ยกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ว่าพ่อครับกราบขออนุญาตท่านก็บอกว่าอนุมัติและอนุโมทนาตามที่นั่นเลยไปนิมนต์ท่านและให้ผู้นำบุญท่านนี้เป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปกราบอาราธนาท่านนะลูกนะ ย้ำนะ ต้องได้อย่างเดียว พอหลวงพ่อลุกออกไปแต่คำว่าได้อย่างเดียวมันก้องอยู่ในหูก้องอยู่ในทุกอนูเนื้อเราก็ไม่รู้จะทำอย่างไรหนอลุกขึ้นแล้วยังไงเราก็ตัวน้อยบารมีก็น้อยสติปัญญาก็น้อยไม่รู้จะทำอย่างไร คิดไปคิดมาก็ตัดสินใจโทรหาพระอาจารย์พระครูสมุธานินปุญญนันโท ซึ่งนั่งอยู่ซ้ายมือของหลวงอาตมาในตอนนี้ พระอาจารย์ครับตอนนี้มันมีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อ้าวแล้วมหาสุราชเราจะเอายังไงครับ เช่าเหมาลำดีไหมครับ เพราะตอนนั้นมันปิ๊งว่าเออ เมื่อไม่มีสาย เมื่อไม่มีสายการบินเราก็เพิ่มการบินได้ มีปัญหาไหม เราก็นึกนะเอ๊ะมันแพงนะ แล้วเราจะเอายังไงก็เลยโทรหาพระอาจารย์ ก็บอกว่าพระอาจารย์เช่าเหมาลำไหมครับพระอาจารย์ก็บอกว่าลุยเลย เอาเลย พระอาจารย์จะเอาจริงๆนะครับเอาจริงๆท่านไม่ถามเลยว่าแพงไหมราคาเท่าไหร่ มีแต่ว่าได้อย่างเดียว หลวงพี่ก็เอาเมื่อพระอาจารย์บอกว่าลุยหลวงพี่ก็เอาแล้ว พระอาจารย์นั่งอยู่ข้างนี้พวกเราไม่ปรบมือสาธุการให้ท่านบ้างเลยเหรอ ท่านเป็นกำลังใจหลวงพี่มากๆเลยนะท่านเป็นผู้นำตั้งแต่มาดูก่อนเลยบวชล้านบวชแสนนำหน้ามาตลอดบอกซ้ายหลวงพี่ซ้ายบอกขวาหลวงพี่ขวาบอกหยุดหลวงพี่หยุดบอกย้ายหลวงพี่ย้าย ปกคิดอยู่อย่างเดียวว่าต้องให้ได้เมื่อท่านบอกว่าได้ก็ได้ก็เลยโทรหา ผู้ใหญ่ผู้นำบุญท่านนี้ ผู้ใหญ่ผู้นำบุญท่านนี้ ท่านก็ดีเหลือเกิน พอบอกท่านว่าเอ๊ยยังไงเราก็นึกในใจว่าก็เอาอย่างนี้กันแล้วกัน บอกว่าถ้าอย่างนั้นเราจะเช่าเหมาลำดีไหม ท่านก็บอกว่าเอาเลยหลวงพี่ ลุยเลยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่โยมรับหมด ขนอาตมานี่ ขนแขนนี่ stand up ลุกทั้งตัวเลยโยม โอ้โหมันทำไมญาติโยมมีใจอย่างนี้ไม่ถามเลยว่าราคาเท่าไหร่แพงไหมลำเล็กหรือลำใหญ่ไม่ถาม รู้อย่างเดียวก็คือว่าได้ โยมจะต้องเดินทางไปต่างประเทศแล้วพระอาจารย์จะสรุปยังไงหลวงพี่จะสรุปยังไงบอกโยมเลยนะ ท่านก็บินไปอเมริกา หลวงพี่ก็มีภารกิจบินตามท่านไปอีกพอเจอท่านท่านไม่ได้ถามอะไรเลยหลวงพี่สรุปแล้วเรื่องเช่าเหมาลำเป็นยังไงเอาหรือยังก็สรุปแล้วตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะไม่เอาลำใหญ่เพราะถ้าลำใหญ่แล้วจะต้องรอหลวงพ่อโน่นนี่นี่นั่นเยอะเราเอา เช่าเครื่องบินเจ็ต พิเศษราคาที่ดีที่สุดถูกแพงที่สุดในเมืองไทย ก็ตัดสินใจเอาอย่างนั้นใช่ไหมหลวงพี่เอาเลยถ้างั้นโยมจะเซ็นสัญญาจ่ายเลยนะ เอาโยมพี่ก็ครึ่งหนึ่งก่อนสิก็ไม่ต้องจ่ายทั้งหมดไม่ครับผมเซ็นสัญญาจ่ายเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบล้าน และตอนนี้เป็นไง ท่านบอกว่า ผมไม่ได้ช้ำรักจากอุบลเลยหลวงพี่ ผมไม่ได้ช้ำรักจากอุบลเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย บุญกุศลผมก็ได้แล้ว ตอนนี้เสียงทิพยดนตรีในทิพยญาณ ที่พิเศษของผมบนสวรรค์วิมานบังเกิดขึ้นแก่ผมแล้ว ผู้นำบุญท่านนี้คือด็อกเตอร์กฤษดาจางใจมน สุดยอด ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ได้อย่างเดียว แม้ว่าจะเปลี่ยนที่เปลี่ยนสนามรบมาอย่างไรก็ตามท่านก็บอกว่าท่านปลื้มใจปิติใจไม่หวั่นไหวไม่รู้สึกเสียดายเพราะอย่างไรผมก็ได้มาตักบาตรแสนที่ดินแดนเมืองดอกบัวเหมือนเดิม อุบลก็ดอกบัวมาปทุมธานีก็ ตอนนั้นท่านยำพึงท่านจึงรำพึงว่าเหมือนบุญนำพาที่ให้โยมได้มาเที่ยวเมืองปทุม เนี่ยยังมีมีเสียงรำพึงถึง จังหวัดปทุมธานีนั่นแหละจึงบอกให้ทุกท่านทั้งหลายได้ปลื้มใจปิติใจว่าไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น ยานพาหนะอะไรก็เอามาเถอะโดยเฉพาะอยู่ใกล้ๆเราร่วมด้วยช่วยกันอย่างเต็มที่ให้ยอดในครั้งนี้ทะลุแสนให้เป็นจริงทุกประการ ดังนั้นหล่อทองคุณยายในครั้งนี้ต้องล้นองค์พระเนนมารับบิณฑบาตต้องเลยแสนญาติโยมที่มาใส่บาตรต้องล้นลานธรรมได้ไหม สู้ไหม ดังนะฉะนั้นเราจะต้องวางความฝันอันเล็กหรือใหญ่ของเราเอาไว้ก่อนของหมู่คณะ เพื่อชัยชนะที่แท้จริง ของพระพุทธศาสนาและธาตุธรรม มงกุฎประดับเพชรก็มีค่าเท่ากับหมวกฟาง พระคาถาอันวิจิตรพระคาถาอันวิจิตรก็มีค่าเท่ากับท่อนไม้เมื่อความตายมาถึงเข้า พระราชามหากษัตริย์จำต้องถอดมงกุฎเพชรวางลง เดินเคียงคู่ไปกับชาวนาผู้มีจอบเสียมและคันไถวางไว้เป็นมรดกแก่ลูกหลาน ก่อนที่เราจะถึงวันนั้นควรฝากตำนานอันลือลั่น ว่า ยี่สิบสอง เมษายนปีนี้เราจะได้ตักบาตรแสน พระเนนแสนเลี้ยงภัตตาหารแสนหล่อทองสาธุชนมาร่วมกันให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ เมื่อถึงตอนนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จะปลื้มปิติอีกคราพร้อมกับบอกว่า จะหาเพชรเม็ดโตเท่าขุนเขา หาทองเอาก้อนใหญ่เท่าภูผา หารัตนชาติใดๆในโลกา ยังหาง่ายกว่ายอดนักสร้างบารมี ลูกๆคนดีทุกคนเลย พระเถระรูปหนึ่งท่านบอกว่าสาธุแปลว่ารวย เพราะฉะนั้น ยี่สิบสอง เมษายนนี้ฟ้าจะสีทองผ่องอันภัย ยี่สิบสอง เมษายนนี้ฟ้าจะสีทองผ่องอำไพ เรา จะปีติใจกว่าใครๆในแผ่นดิน ขออนุโมทนา